ผักตบชวาก็เริ่มมาแล้วนะคะ ผักตบชวานะเพื่อนๆว่าตรงโน้นนะที่ว่าไปถ่ายอาร์ตมานะเราก็จะ ไปนู่นค่ะ ไปถ่ายสะพานวังจันทร์นะเพื่อนๆขานี่สะพานวังจันทร์นะคะ จุดโน้นก็คือเต็นท์กลางอยู่โน้นก็จะมีการแข่งขันเรือยาววันเสาร์นี้นะคะ ตอนกลางคืนก็จะสวยงามนะคะประดับประดานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินตรงไป แล้วเราก็ โน่นไงกังหันตรงนู้นไงที่ว่าไปดื่มชาไทย สะพานวังจันทร์นะคะ สวยงามมาก เมืองสองแควของเรานะคะ อากาศร้อนเหมือนกันนะเนี่ย สะพานนเรศวรอยู่นู่นที่มีของขายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับมานะคะ ในนู้นก็จะเป็นพระราชวังวังหลังนะที่ว่าไปดื่มชาเค้กกับเพื่อนๆกินเค้กกับเพื่อนๆนะคะ ก็พามาดูน้องไก่หน่อยนะคะ น้องไก่กับ ช้างทรงเครื่องนะที่เห็นอยู่นี้ กลางคืนสวยมากค่ะสะพานพระราชวังจันทร์นะจ๊ะ ถ้ามีเรือแข่งก็จะงามเข้าไปใหญ่นะ นั่นก็ ริเวอร์ไซด์นั้นว่าก็ถ่ายไปแล้วนะคะ Beach Coffee นะจำได้ไหม ก็เป็นพระราชวังจันทร์นะคะข้างในก็จะเป็น Royal Palace นะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนอากาศร้อนอ้าวแต่ไม่มีแดดค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้างในว่าเข้าไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวก็เข้าไปอีกกับลูกๆหรือว่าตอนไหนก็ช่างแต่ตอนนี้อยากให้เห็น สวยงามมาก เดินถ่ายถอยหลังตัวเองจะหัวทิ่มหัวตามเอาสิ นี่เป็นวิวที่สวยงามมากเลยค่ะ เก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเลยจ้าแดดไม่มีนะแดด ผุบโผล่นะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปฝั่งขนูนนะคะ เพราะว่าคนงานก็ทำงานกันอยู่นะเรากลับไปฝั่งขนูน เราจะข้ามฝั่งนะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวต้องรีบวิ่ง <laughs> เพราะว่ามีคนจะข้ามถนน นี่เจอช้างทรงเครื่องแล้ว ช้างทรงเครื่องนะคะ จะมีคนดูแลนะคะ สง่างาม ก็เตรียม โต๊ะเตรียมเก้าอี้นะคะเป็นงานใหญ่นะเพื่อนๆ เป็นงานใหญ่ที่จะ ก็อีกหนึ่งมุมนะคะ งานใหญ่ที่จะ ก็เตรียมเรือเตรียมแพกันนะคะ น้ำก็กำลังมานะปล่อยน้ำมาพร้อมที่จะแข่งเรือนะมุมอีกมองนึงนะ เดินไปเรื่อยๆก็ไปถึงสะพานนเรศวรนู่นเลยนะคะถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆไปสะพานนเรศวรนู่นเลยนะ เข้าวัดใหญ่เข้าวัด พระศรีรัตนมหาธาตุเลยนะ ที่ในงานแข่งเรือนะคะ ก็เตรียมปล่อยน้ำปล่อย เคลียร์พื้นที่นะของมีขายแล้วนะ ที่เห็นอยู่นู่นก็เป็นพระปรางนะคะ ที่ว่าไป ก็ยังไม่หมดนะคะข้างในก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะที่จะไปถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ แล้วยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันเสาร์นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ ไปแล้วจ้าบาย เจอกันวันเสาร์กับเรือยาวค่ะ สะพานนเรศวรสะพานราชวังจันทร์ ป้าก็จะเดินทางเดินของ ตอนนี้ก็ปิดไฟนะคะทางเดินของคนก็จะอยู่ตรงนี้ มุมนี้บ้างเชื่อ ให้ได้หลายๆมุมค่ะ เพราะว่าถ้ามีคนติดเราก็ไม่อยากให้ใครมาติดเรานะคะ เห็นมาลา หน้าผา สวยงามนะ เมื่อลมพัดเก่า เตือนใจเจ้า ก็เดินทางแล้วนะคะกลับแล้วค่ะ จะมาอีกทีก็วันเสาร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ วันแข่งเรือจริงก็คือวันเสาร์นะ วันที่13ก็คือแม่ค้ามาวางของขายก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเดินทางสวัสดิภาพอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห ผักตบชวาลอยเต็มเลย เตรียม สำหรับงานแข่งเรือเสาร์นี้ ท้องฟ้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่น นี่ ความสุขหาได้จากรอบๆตัวเรานะคะ จริงๆ